กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแนวทางรัฐบาลไทยนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่1ตุลา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดกิจนะครับแอดกิจนะครับชุดเต็มนะครับ3ตัวบนตรงโต๊ดนะครับ3ตัวบนตรงโต๊ดนะครับแอดกิจนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ไปกันยาวๆเลยนะครับ028 068 127 128 147 148 149 226 227 248 326 327 329 406 407 408 426 428 541 527นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับชุดเต็ม3ตัวบนตรงโต๊ดนะครับแอดกิจนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่1ตุลา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับคู่โต๊ดบนนะครับ นิตินะครับ นิตินะครับคู่โต๊ดบนนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม60 61 62 70 71 72 80 81 82 94 95 34 35นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคู่โต๊ดบนนิตินะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่1ตุลา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยนาวีนะครับ หวยนาวีนะครับ3ตัวให้มา2ชุดนะครับท่านผู้ชม6 2 8 8 9 2 6 2 8 8 9 2 2ตัวนะครับ8 4 5 3 8 4 5 3นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ